สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เลขเด็ดงวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เจ๊ฟองเบียร์ แม่น้ำหนึ่ง ฟันแล้ว หวยคมชัดลึกมัดมาให้แล้ว แนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุ้นเลขเด็ด หวยแม่น้ำหนึ่ง หวยเจ๊ฟองเบียร์ หวยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง ฟันแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ หวยงวดนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวยคมชัดลึกมัดรวมมาให้แล้ว กับหวยแม่น้ำหนึ่ง หวยเจ๊ฟองเบียร์ และหวยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง มาเป็นแนวทางให้กับทุกคน แต่ทั้งนี้ยังเน้นย้ำเช่นเคยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ นำเลขเด็ดดังกล่าวไปเปิดประตูดวงด้วยนะคะ เริ่มด้วยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เก้าเก้าเก้า ได้โพสต์ยอดกฐินพระราชทาน ระบุตัวเลข หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท ขณะที่โลกออนไลน์ได้แชร์หวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุตัวเลข สองศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดสอง และรัฐบาลไทยงวดนี้ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เม็ดเดียว ห้าหก และ เจ็ดหกห้า ในส่วนของทางด้านแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพเป็นเจ้าภาพกฐินอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ปล่อยเลขธูปปู่ แปดแปดศูนย์ รัฐบาลไทย สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิ่งรูด สี่ สาม ฟัน สี่ ระบุตัวเลข สี่สาม สี่ห้า ห้าสาม ห้าสามสี่ มาล้านเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของทางด้านเจ๊เบียร์มหารวย แปดแปดแปด ก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองโดยระบุแคปชั่นว่า ปัญหาเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ กรรมเป็นสิ่งที่เราต้องชดใช้ ทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องดับ โดยก่อนหน้านี้ได้ไลฟ์สดแนวทางฮานอยปกติบวกดานัง หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง หกสี่ วิ่งรูด สี่ห้า ฟัน สี่ รวมทั้งระบุเลข ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง เม็ดเดียว สี่หก และ แปดสี่หก ขณะที่รัฐบาลไทยนั้นเจ๊ฟองเบียร์บอกว่ารัฐบาลไทยยังไม่ให้แคป แต่โลกออนไลน์ได้แชร์เลขธูปรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยให้เห็นเลข ห้า สอง ส และสำหรับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ komchadluk ดอท เน็ต อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ